สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการทดสอบนะครับหรือว่า รีวิวนะครับ มัลติมิเตอร์นะครับหรือว่าหลายๆท่านอาจจะเรียกว่า แคมมิเตอร์นะครับ เป็น เครื่องมือที่ใช้ ในด้านของด้านช่างนะครับระบบของไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เพิ่งมานะครับมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับสั่งไป ประมาณผมสั่งไปอยู่ที่ประมาณ1สัปดาห์นะครับ มาจากประเทศนอกนะครับคงไม่ต้องบอกว่าประเทศไหนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาแกะดูเลยนะครับว่า ภายในมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าหลายๆท่านที่ กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับราคาก็อยู่ที่ถ้ามาจากนอกนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 300-400 นะครับ300 กว่าบาทถึง400รวมส่งนะครับแต่ถ้าอยู่ในไทยก็จะประมาณ600นะฮะเพราะว่าบวกภาษีแล้วก็ค่าส่งด้วยนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า ราคา อยู่ประมาณนี้แหละฮะ <laughs> ไม่ถูกไม่แพง แต่ว่าคุณภาพเขาอาจจะไม่ค่อยได้ 100% นะครับถ้าเทียบกับฟุกหรือว่า ซันว่านะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้วัดความละเอียดสูงสุดขนาดนั้นนะครับเอาเป็นว่า ไม่เป็นการเสียนาฬิกานะครับเรามาแกะกันเลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อาจจะไม่มีเพลงนะครับ ประกอบนะครับผมเคยเอาเพลงประกอบใส่แล้วโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เปิดออกมานะครับก็จะเป็นมือคู่นะครับแห่ คู่มือนะครับเขาก็บอก1 2 3 4 5การใช้วัดกระแสคีบแบบไหนนะครับถูกต้อง มาดูตัวนี้ก่อนแล้วกันโฟกัสไหม แบบนี้นะครับถูกต้องแบบนี้ นี่ถูกต้อง แบบนี้ผิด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 อันนี้ก็คือรายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นอะไร อีกด้านหนึ่งก็เป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับก็จะบอกคู่มือความปลอดภัยคำเตือนต่างๆนะครับ แล้วก็ โหมดต่างๆปรับอะไรบ้างนะครับปรับอะไรได้บ้าง ปุ่มต่างๆ1 2 3ตำแหน่งต่างๆคืออะไรนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวไปศึกษากันทีหลังได้นะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเนาะเอาเป็นว่าเอาไว้ก่อนนะครับ ผมมีอยู่3ตัวแล้วแหละแต่ว่าผมอยากลองดูนะครับมีอีกอันหนึ่งชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นภาษา ต้นกำเนิดนะครับหรือว่าภาษาจีนนะภาษาจีนนั่นเองนะครับ อ๋อคู่มือเหมือนกันนะครับเปลี่ยนแปลงแค่ภาษานิดหน่อยนะ นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวคลิปจะยาว เก็บก่อนเก็บก่อน อ่านว่ายังไงเนี่ย ด้านในนะครับแกะมาแล้วก็จะเห็นกระเป๋าหนึ่ง อันข้างในจะเป็นอะไรเนี่ยหวังว่าจะไม่ใช่ก้อนหินนะ <laughs> เสียวๆอยู่เหมือนกันอึ๊บอึ๊บนั่นแน่เป็นแคมอยู่นะครับ เสียวเหลือเกินเห็นในข่าวเป็นก้อนหินเป็นอะไรต่างๆ กลัวกลัวครับกลัว <laughs> ซูมนิดนึงซูมนิดนึงโอเคนะครับ อันนี้คืออะไรสิ ชุดนี้วัดอุณหภูมินะครับ น่าจะวัดอุณหภูมินะ ใช่หรือไม่ วัดเสียงหรืออุณหภูมิ อุณหภูมินะครับ เพราะว่าดูจาก เห็นไหมครับ แถมตัวนี้นะครับ -50 ถึง 400 องศา ถ้าเป็นฟาเรนไฮต์ก็จะเป็น-58 ถึง 752 นะครับฟาเรนไฮต์ ถ้าองศาก็จะเป็น 50 ถึง 400 นะครับ ลายสนั่นนะครับ เดี๋ยวให้เขาหยุดก่อนแล้วกัน ปิดแป๊บนึงขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า หน่วยงาน แจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือน ไปก่อนนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับจะเป็นโอ้ สายนี่ผมว่าค่อนข้างหนานะฮะหนาดีอยู่แกะดูก่อนเพราะหลายๆ ครั้งที่ซื้อมาสายมันจะ ก้องแก้งมากนะครับ ก้องแก้งมากตัวนี้ก็ ออกแบบมาดีนะครับก็ค่อนข้างจะหนาอยู่นะสายโตโตดีเส้นโตดีนะ หนาดีนะครับความยาวล่ะ ได้ไหมความยาวปึ๊บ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  ประมาณ60เซนนะครับวัดได้สบายนะครับ10เซน มาดูรูปร่างของเขาเลยนะฮะ อ๋อเขาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ซูมถอยนิดนึง เห็นไหม กึบกึบกึบนี่ แสดงว่า ตรงตามวัตถุประสงค์นะครับ กด คีบได้นะครับนี่คือคีบแอมนะครับเขาเรียกคีบแอมฟังก์ชันล่ะมีอะไรบ้างนะครับ วัดอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีหลักๆนะครับหลักๆเลยนะที่เป็นตัวสีขาวๆเนี่ย เขาโอ้ ไม่ใช่สิ เขาจะเว้น ทำไมแสงไม่เสมอ เขาจะเว้นสลับเฉยๆนะครับก็จะมีวัดกระแสนี่ NCV นี่จะเป็น ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นวัดเกี่ยวกับ เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ใช้โหมดนี้เท่าไหร่นะ เหมือนวัดสายไฟประมาณนี้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมทีหลังหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ A ก็คือ M นะครับ วัดกระแส M นะฮะต่อมาก็จะเป็น H นะฮะ H ทับโวลต์นะครับกระแสสลับ ตัวนี้ก็จะเป็น แรงดันกระแสตรงนะครับไฟที่มีขั้ว ทำไมมันติดติดดับที่มีขั้วบวกและลบนะครับ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันรวมนะครับซูมนิดนึงแล้วกัน จะมีวัดโอห์มนะครับวัดโหมดเสียงแล้วนะครับ วัด ไดโอดแล้วก็วัด capacitor นะครับ วัด เฮิร์ตนะครับ นี่คือ Hertz นะครับ ส่วนเป็นเมกะอะไรมันน่าจะอยู่ในที่หน้าจอแสดงผลนะครับ Hertz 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 ความถี่ 110 เมกะเฮิรตซ์อย่างนี้นะฮะ <laughs> ตัวนี้จะเป็นองศานะครับ วัดอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันนะครับ ล็อก แล้วก็ real time นะครับ ผมอาจอธิบายเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าผมกลัวคลิปมันจะยาวเนาะ เดี๋ยวจะน่าเบื่อเอานะครับ ตัวนี้เป็นคอมนะครับ สายลบ ตัวนี้เป็นสายบวกนะครับ 2 เส้น สำหรับเจ้าตัวนี้จะมีแค่สายเสียบเข้า 2 เส้นนะครับ วัดกระแสแล้วก็คีบ 1 เส้นนะครับ คีบ 1 เส้น สายมันจะมีลาย neutral นะครับ แล้วก็คีบ 1 เส้นปุ๊บเข้าไปนะครับ คีบ 1 เส้นอย่างนี้ก็ได้ปุ๊บ อันนี้การใช้งานเบื้องต้น เดี๋ยวมาทดลองดู เขาใส่ถ่านมาหรือยังเนี่ย อ้าว ยังไม่ใส่ถ่านมา เดี๋ยวเราใส่ถ่านกันนะครับ ผมลืมไปนะฮะ <laughs> แกะของเพิ่งมาถึงเมื่อหัวค่ำนี่เองนะครับ กลับมาจากทำงานก็มาเปิดอัดคลิปเลยนะฮะ ก็ถอดน็อต1ตัวนะครับ เป็นน็อตหัวแฉกแบบนี้นะครับ ถอดออกมาแล้วก็จะเจอถ่าน 3A นะครับ ใส่ 2 ก้อน ตอนนี้ให้ทีมงานไปซื้ออยู่นะครับ เอ้ย ทีมงาน ไม่ใช่ที่ไหนแล้วฮะ ใช้น้องครับ ใช้น้องไปซื้อ <laughs> เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวผมจะวัดฟังก์ชันพิเศษให้ดู ฟังก์ชันคร่าวๆแล้วกันนะ ไม่ต้องถึงพิเศษแล้วกัน เอาเป็นวัดโวลต์นะครับ กระแสนี่คงจะไม่ต้องวัดให้ดูก็ได้ เพราะว่าสายไฟตอนนี้มันตีคู่กันอยู่นะครับ ไม่มีสายไฟเดี่ยวนะ มันก็อาจจะใช้วัดแอมป์ไม่ได้ 100% เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเป็นวัดโวลต์แล้วก็วัด capacitor แล้วกันนะครับ capacitor ให้ดูก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า memory มันจะเต็มแล้วนะ เดี๋ยวติดตาม EP 2 นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายทุกฟังก์ชันการทำงานนะ แล้วก็จะวัดให้ดูด้วยนะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ